แหมนั่งดูทีวีในวันหยุดนี่มันดีจริงๆเลยนะ กลับมาถึงบ้านเหนื่อยๆได้กินป๊อปคอร์นไปดูหนังไปมันมีความสุขจริงๆเลยนะจอร์จนะไม่มีใครมากวนเราเนี่ยดีจุงเบย
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วนี่ไง
อร่อยอร่อย
โอ้ทำไมบ้านเงียบจังเลย
เอ๊ะ อะเดี๋ยวนะ
ปีนปีน
ใครมา ใครมาจอร์จ
อะไรของพี่ฝนเนี่ยไปไหนแล้วเนี่ย
ใครมา เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยพี่เอกมาเดี๋ยวทำไงดี
เรา กดออดเรียกดีกว่า
เดี๋ยว
พี่ฝน
ซ่อนดีกว่า เดี๋ยวเขาหาเจอแล้วไม่อยากจะออกไปไหนในวันเนี้ย เดี๋ยวฉันซ่อนตัวก่อนดีกว่าจอร์จแล้วพี่ฝนจะซ่อนยังไงอ่ะนี่ไงรับรองว่าเขาไม่มีทางหาเจอแน่นอนเลยจอร์จเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนะ เขาเข้ามาแล้วเปล่าพี่ฝน
โอ้ยพี่ฝนทำไม
เดี๋ยว ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่แล้วใครเป็นคนพูด
ในนี้ไม่มีใครอยู่ทั้งนั้น เดี๋ยวมันทำยังไงนะฉันลืมเดี๋ยว เขาจะรู้แล้วนี่ทำแบบนี้ เรียบร้อย ไม่มีใครอยู่แล้ว
เออ
ไม่มีใครอยู่
เล่นอะไรของพี่ฝนเนี่ย
ไม่มีใครอยู่ที่บ้านเลยไม่มีใครอยู่อ่ะ
ไม่มีใครอยู่แล้วใครมันตะโกนพูดออกมาเนี่ย
ไม่มี
เข้าไปดูดีกว่าประตูก็ไม่ล็อก
บอกแล้วว่าไม่มีใครอยู่
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้นี่นะ เฮ้ยอยู่ตรงไหนอ่ะ เออพี่ฝนหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย
ยังไงก็หาไม่เจอหรอก
หายไปไหนซะแล้วเนี่ย
<laughs> หาไม่เจอแน่นอน
พี่ฝนอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้หรอกว่าเราซ่อนอยู่ตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ยป๊อปคอร์นใครอยู่ตรงนี้เนี่ยกินซะเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยของพี่ฝนเอง
เฮ้ย
ของพี่ฝน
ตัวอะไรเนี่ย
ของพี่ฝนเองอย่าเอาไปเอาคืนมาเดี๋ยวนี้
เอา แล้วไปนอนอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
อุตส่าห์ซ่อนตัวจนเนียนมาแอบกินป๊อปคอร์นเราแบบนี้ได้ไง
ไม่รู้เห็นเปิดหนังไว้อะแล้วก็ป๊อปคอร์นวางอยู่บนโซฟา
เฮ้ยเอาออกมาเลยนะเอาป๊อปคอร์นคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
อะไร เรื่องมากจริงๆเลยกินนิดกินหน่อยหวง
อุตส่าห์ซ่อนตัวบอกว่าไม่มีใครอยู่ยังเข้ามาในบ้านได้อีกโถเอ้ยพี่เอก
แล้วมันยังไง ไม่เข้าใจอ่ะ
ทำไมอะไม่อยากออกไปไหนอะไม่อยากออกไปข้างนอกอะ
เฮ้ยอย่างนั้นน่ะเหรอ
ไม่อยากออกไปข้างนอกเลยซ่อนอยู่แถวเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เบื่อพี่เอกอะ
เอาพี่เอกทำอะไรอ่ะพี่เอกก็ขับรถมาหาเฉยๆ
โอ้ย เฮ้ยซ่อนไม่เนียนเลยอะทำไงดีอะจอร์จ
เออ
งั้นเอาเป็นว่าเราออกไปเล่นด้วยกันกันแล้วกันนะ
เอา ทำไมเปลี่ยนใจง่ายครับเอาป๊อปคอร์นมากินบ้าง
แล้วทำไมเมื่อกี้หาเจอ
ฮะไม่ได้หาทั้งหน่อยแค่เข้ามาแล้วเจอป๊อปคอร์นเลยหยิบกินเฉยๆอ่ะ
โอ้อุตส่าห์ซ่อนซะเนียนเลยเนี่ยเดี๋ยวซ่อนให้ดูใหม่เอาเปล่า
ซ่อนไงอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวเราทำตัวเล็กๆเนี่ยนะเนี่ยทำตัวเล็กๆนี้นี่นี่นี่นะนี่นะนี่นะแบบนี้นะเมื่อกี้ทำผิดไปตั้งหลายหลายรอบอย่าบังดิอย่าบังจะบังทำไม
เออ แล้วไงต่อ ไม่รู้กำลังกินป๊อปคอร์นอยู่อร่อยดิ
เสร็จแล้วเราก็จะทำมันนี่นะ ทำแบบนี้นี่นี่ทางนี้นะนี่นะแถวนี้แถวนี้นะ
แล้ว อ่า
แบบนี้นะ
เออเอาเลย
<laughs> เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะทำตัวใหญ่
งับงับงับ
นี่ แล้วเราก็จะหายไปเลย
อ้าวเฮ้ยหายไปไหนแล้วอ่ะ
หายไปเลยเห็นเปล่า เห็นไหม
อ้าว
เราหายไปแล้ว
หายไปไหนอ่ะ
นี่เราอยู่ข้างล่างนะเห็นเปล่า
ไปทำอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะ
ยังไงเราซ่อนตัวไง
เหรอ เดี๋ยวก่อนนะทำอะไรนะเอาตัวให้มันเล็กๆใช่ไหม
ฮะ เอาตัวได้มันเล็กๆเนี่ย
เล็กๆนะ
แล้วก็นอนลงนอนลง
แล้วก็นอนลงนอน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 นี่มันใช้ตัวไหนอะเนี่ยเหรอ
อ๋อนอน อันนั่นแหละแล้วก็ทำตัวใหญ่เลยเอาเป็นตัวใหญ่กดเป็นตัวเราตัวใหญ่อะ
กดเป็นตัวเราตัวใหญ่เหรอ
ใช่ใช่ตัวเราตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลยอย่างนั้นแหละ
ใหญ่เลยนะ โอ้ปุ้ง
นั่นแหละ
เอา
ป้องเลย
เสื้อผ้าหาย
เรียบร้อย หายไปแล้ว
เอา เอา พี่ฝน
ฮะ
พี่เอกขยับไม่ได้
ขยับได้ดินี่ไงขยับได้แล้วเห็นไหม
ขยับไม่ได้อะ
ขยับได้แล้วเห็นเปล่า
อะไรอะขยับ
นี่ไง
แล้วทำไมพี่เอกขยับไม่ได้อะ
กระโดดดิกระโดดขึ้นมาดิกระโดดขึ้นมาดิ
กระโดดแล้วอะ
กระโดดขึ้นมาเลยกระโดดกดกระโดดดิ
ว้ายติดโอ้
ออกมาแล้วเห็นเปล่า
โอ้ นี่ไง
ง่ายๆเห็นไหม
สงสัยติดป๊อปคอร์นอะนะ
อันนี้คือวิธีการซ่อนตัวแบบใหม่เห็นเปล่า
ซ่อนตัวแบบไหนอะ
ใช่ซ่อนตัวแบบใหม่แล้วเราออกมาเล่นข้างนอกกันดีกว่าพี่เอก
โอ้ยยังกินไม่หมดเลยอะ
ออกมาเร็วออกมาเร็วเดี๋ยวเราไปโชว์เพื่อนข้างนอกด้วยมาตามมา
เราจะไปโชว์ที่ไหนอะ
มาดิตามมาเปิดไฟอันไหนเนี่ย
เปิดทำไมอะไฟ
เปิดไม่ติดอ่ะนี่ไงได้แล้วมันมืดอะดิ
อ๋อ เอาไปไปไปจะไปที่ไหนเนี่ย
ไป เดี๋ยวไปตรงที่คนเยอะๆไปตรงที่คนเยอะๆตรงน้ำพุอ่ะ
โอ้ยอ่ะไปไปไป
<laughs> ต้องโชว์เพื่อนไงต้องโชว์เพื่อนก่อน
โอ้ยป๊อปคอร์นนี่ก็อร่อยดีเหมือนกันนะ
ป๊อปคอร์นอร่อยใช่ไหม
อ่า
ต้องโชว์เพื่อนก่อน
ของฟรีมันดีอย่างนี้เอง
จืด จะบอกว่าเรามีวิธีการลอยตัวแบบใหม่ด้วยทุกคน
ลอยแก้วเหรอ
ใช่มีวิธีการลอยตัวแบบใหม่พี่เอกจำได้เปล่าลอยตัวทำไงจำได้เปล่า
ฮะจำไม่ได้ละอร่อยดี
AFK ไง
ฮะ
AFK อ่ะลองพิมพ์คำว่า
AFK อย่างเงี้ยเหรอ
AFK ให้ดูดิ
AFK เนี่ยเหรอ AFK
AFK อ่ะ AFK
อ๋อเนี่ยเหรอ
แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละถูกต้อง
อ้าวกินไม่ได้
แต่ทีเนี้ยนะมันมีวิธีการลอยตัวแบบใหม่อีกอันนึงเลย
ยังไงกะ
เนี่ยพิมพ์ให้ดู B R B เฮ้ย
อะไรอะ
ไม่ลอยอ่ะ
อะไรคือ B&B อ่ะ
B R B
เฮ้ยนี่ใครเนี่ย
B R B
นั่นมัน BFB
B R B เฮ้ยลอยแล้ว
อ้าว ตกลงใช้ BRB เหรอ
เราไม่ได้ AFK ไหมเพื่อนเรา BRB
อ้าว BRB
<laughs> เย้ ลอยได้เห็นเปล่าแต่แม่ลอยได้ลอยได้ทีนี้เราจะลอยตัวขึ้นไปอีก step หนึ่ง
แล้วเราจะลงไงอ่ะ
เราจะเอาม้าออกมา เสร็จแล้วเราก็กดม้าขึ้นไปเด้วู้ฮู้
เราต้องขี่ม้าก่อนเหรอ
ใช่เราขี่ม้าขึ้นไปเลย
แล้วม้าเอาหาม้าอยู่ม้าไม่เจอ
เรียบร้อยเอาม้าออกมาดิ ม้าอยู่บนนะม้าอยู่บน
ม้าหายเจอแล้วเจอ
ม้าอยู่บน แล้วก็เกาะม้าขึ้นไปเลย
ไหนม้า เกาะม้าขึ้นไปเลย
นั่นแหละอย่างนั้นแหละทุกคนเรียบร้อยเย้
แค่นี้เหรอ
แค่นั้นแหละ
โอ้
แค่นั้นแหละอันนี้มันเป็นวิธีการใหม่ทุกคนปกติแล้วทุกคนจะ AFK ใช่ไหมล่ะแต่ทีนี้เรากด B R B เรียบร้อยขึ้นมาแล้ว
แล้วไอ้ BRB เนี่ยเอาออกยังไงอ่ะ
นี่ เอาออกนี่ไงเอาออกกด Q ออกเลยเรียบร้อย
คิวออกปุ๊บออกเลยเหรอ
ใช่ขี่ม้าเหมือนเดิม
ขี่ม้าเหมือนเดิมเลยเหรอ
เห็นไหมเห็นไหมขี่ม้าเหมือนเดิมเก่งก็เปล่าเก่งเปล่าเก่งเปล่า
อ๋อแล้วถ้าเราพิมพ์คำว่า BRB อะนะ แล้วมันก็จะขึ้นเลยเหรอโอ้ BRB โอ้
BRB เห็นไหม BRB ขึ้นเลย
BRB
แล้วกดขึ้นมาเลยขึ้นมา
ขึ้นม้าขึ้นม้า
ขึ้นมาแล้วกระโดดขึ้นมาเลย
แล้วก็ออกจากม้าเลยอ้าว
ใช่ออกจากม้าเลยเรียบร้อย
ออกจากม้ามันหลุดอ่ะ
ก็หลุดไงก็เสร็จแล้วเรียบร้อย
อ๋อถ้าเราเดินเฉยๆก็ไม่เป็นไรฮะ
<laughs> ออกมาแล้วเรียบร้อยเช้าพอดีทุกคน
อ๋อเช้าพอดีแล้วเราจะลอยไปทำไมเนี่ย
เช้าพอดี ฮะ เช้าพอดีเสร็จแล้วไง
ฮะ
เสร็จแล้วเรียบร้อย
แล้วเรา
เราลอยตัวได้ไง
<laughs>
ทำไมอ่ะ
คือลอยเพื่ออะไรเนี่ย
เอาก็ลอยได้ไงทำไมอ่ะลอยไม่ได้เหรอ
โอ้
นี่อยากจะบอกว่าเดี๋ยวพี่ฝนทำอันนี้ให้ดูเนี่ยรถบินได้
รถบินได้แก้วเหรอ
มาเร็วรถบินได้มาทุกคน เร็วๆมันมีหลายสิ่งที่มันเป็นความลับอยู่ใน Brookhaven นี่ทำมากี่อย่างแล้วไม่รู้เมื่อกี้พี่ฝนบอกว่าจะมี7อย่างใช่ไหม <laughs> 7อย่าง7อย่างนี่อย่างที่เท่าไหร่แล้วมันจำไม่ได้แล้ว
7 อย่างเลยเหรอ เฮ้ยพี่ฝนพี่
เดี๋ยวทำรถบินได้ให้ดู
เอกตกน้ำอ่ะ
ปุ๊บ ไม่ต้องขึ้นรถให้ทันด้วยนะ ต้องขึ้นรถให้ทันนะทุกคนเดี๋ยวทำรถบินได้
ยังไงอ่ะ
ต้องขึ้นรถให้ทันไง เดี๋ยวเอารถออกมาก่อน
เอารถออกมา
เอารถออกมาเดี๋ยวเราจะทำรถบินได้
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่รถบินได้แล้วรถบินได้แล้วเว้ย
ตกลงมันเอาออกมาแล้วมันจะบินได้จริงเหรอ
ได้ดิบินได้จริงเลยแต่ต้องเอารถออกมาแล้วเราต้องขึ้นรถให้ทันก่อนนะ
เอารถออกมาแล้วขึ้นรถให้ทันเหรอ
ใช่เอารถขึ้นมาแล้วก็เอารถออกมาแล้วก็เอารถขึ้นรถงง <laughs> เอารถอะไรออกมาก็ได้เลยแต่เราต้องขึ้นรถให้ทันแค่นั้นเอง
เอารถอะไรออกอ่ะ เหรอ
ต้องกระโดดขึ้นรถให้ทันอ่ะ
แล้วมันจะบินได้เหรอ
ใช่มันจะบินได้มันจะบินได้ทุกคน
อ๋อเหรอเดี๋ยวลองเอารถออกมารถจักรยานได้ไหมไม่ได้
รถจักรยานไม่ได้รถจักรยานไม่ได้
รถนี้แล้วกันนี่ฮึบ
เอารถนั่นแหละต้องขึ้นรถให้ทันเลย
เอาไม่เห็นทันเลยรถไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
ขึ้นทันไหม รถหายขึ้นไม่ทันน่ะทุกคนมันขึ้นไม่ทันน่ะ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนทำตัวอย่างให้ดูก็แล้วกันนะพี่ฝนทำได้ไปแล้วทุกคน
อ๋อเหรอ
ทำได้ไปแล้วเรียบร้อย
เอารถออกมาเนี่ยนะ
เอารถออกมาแล้วขึ้นรถให้ทันแหละเดี๋ยวรถมันจะบินได้ทุกคน
เอารถออกมาแล้วขึ้นรถให้ทันแล้วรถจะบินได้เอารถ
ใช่เสร็จยังอ่ะ
เฮ้ยขึ้นไม่ทันอ่ะ
มันขึ้นไม่ทันนะบอกแล้วว่าเดี๋ยวไปทำให้ดูไง
โอ้น่าสนใจนะ
นี่ไงนี่ไงโอ้โหไม่ทันไม่ทันนิดเดียว เดี๋ยวทำให้ดู
เดี๋ยวเอารถออกมาเอารถออกมาเอารถไม่ออกแล้วพี่ฝน
มันต้องมีเวลาในจำกัดไง เวลาจำกัดทุกคน
แล้วเอารถมาแล้วเราเอารถลอยขึ้นมาเลยได้ไหม
มันต้องให้รถมันกระเด้งไงทุกคน
ต้องรถกระเด้งด้วยเหรอ
ใช่ต้องเอารถออกมาตรงนี้แล้วเราก็กระเด้งขึ้นไปตามรถไปให้ทันทุกคนมันลอยไปนู่นแล้ว
เอารถอ้าวไม่ลอยแล้ว
มันไม่ทันนะมันไม่ทันไง
มันเด้งก่อนรถ
ใช่มันเด้งก่อนรถไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ฝนทำให้ดูพี่เอกมานี่ นี่เลย กระโดดตรงนี้นะแล้วก็เอารถออกมาให้ทันทุกคนแล้วก็ขึ้นไปเลยนี่พอเราขึ้นรถได้แล้วทุกคนนี่แบบนี้แล้วเราก็กดปุ่มได้ รถลอยได้แล้ววู้ฮู้ <laughs> ติดอยู่บนหลังคา มาต่อเร็วเดี๋ยวมันมีที่ซ่อนลับด้วยนะ
ได้
ที่ซ่อนลับตรงนี้พี่เอกมาเร็วเข้า
ที่ซ่อนลับเลยเหรอ
ใช่ใช่มันมีที่ซ่อนลับตรงนี้ด้วยเร็วเร็วเร็ว
โอ้ที่ซ่อนลับนะ
มาเร็วนี่กี่อย่างนะอย่างที่เท่าไหร่แล้ว
1 2
AFK ไปแล้วที่ซ่อนไปแล้ว2 BRB ไปแล้ว3ใช่ไหม เนี่ยตรงนี้ไม่มีที่ซ่อนลับอีกอันหนึ่งทุกคนจะต้องหาพี่ฝนไม่เจอแน่นอน
ที่ไหนกัน
เดี๋ยวทำตัวเล็กให้ดูก่อน ทำตัวเล็กๆๆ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 ทำแบบนี้
แล้วไงต่อ
เสร็จแล้วเราก็จะกดอันนี้ปึ๊บแล้วเราก็จะขึ้นไปอย่างนี้เลย
ไหนอ่ะ
เรียบร้อยพี่ฝนหายตัวไปแล้ว
อ้าวแล้วพี่เอกจะขึ้นไงอ่ะ
เอาเราเปิดลงมาทำไม
อ้าวก็พี่เอกจะขึ้นมั้งไง
เปิด
อ้อยโดนหนีบ
ลงมาทำไม
อ๋อหนีบเงี้ยเหรอแล้วเราก็วิ่งเงี้ยเหรอเออ
เอาเปิดขึ้นมาใหม่ โถเอ้ย ไม่ทันแล้ว
อ้าวทำไมเราหล่นนะ
อุตส่าห์ซ่อน ก็จะลงมาทำไมแล้วนี่อุตส่าห์เป็นที่ซ่อนลับเอาขึ้นไปเร็ว
กดเงี้ยนะ
เอาขึ้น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 นี่
อ๋อ
landing ขึ้นไปแล้วซ่อนได้แล้วประตูหนีบเลย
เราจะซ่อนยังไงอ่ะพี่ฝน
อยู่ตรงนั้นแหละนะเดี๋ยวนั่นไงพี่เอกขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้ว
แล้ว
เห็นแล้ว
เราไปข้างๆได้ไหมอ่ะ
นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นพี่เอกแล้ว
เฮ้ยทุกคน เห็นเราใช่เปล่า
ที่ซ่อน เห็นไหมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไหมที่ซ่อนลับ
เราเห็นพี่ฝนแต่เห็นไม่ถนัดอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วที่ซ่อนลับ
โอ้หิวอ่ะกินป๊อปคอร์น
หิวแล้วเหรอ
<laughs> หิวอ่ะเพิ่งกินได้ไม่กี่คำเองอ่ะ
เอาหิวงั้นกลับบ้านไปกินข้าวกันดีกว่าพี่เอกมาเดี๋ยวพี่ฝนทำบาร์บีคิวให้กิน
ทำบาร์บีคิวเดี๋ยว
กลับบ้านพี่ฝนมาเร็ว
เอา
ตามมา
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านแล้ว
บ้านแล้วบ้านที่ฝนอยู่หลังไหนเนี่ย
อยู่บ้านแล้ว
โอ้
มาเร็วๆเข้า
บ้านพี่ฝนทำไมมันหาไม่เจอ
ทำไมมันหายากจังอะ
เอออยู่ไหนเนี่ยหลังที่เท่าไหร่เนี่ยบ้านอ๋อเลย
มาเร็วๆดิ มาเดี๋ยวทำบาร์บีคิวให้กินหิวแล้วใช่ป่ะ อันนี้เร็วเปิดบาร์บีคิวกันดีกว่า
ไหนอ่ะ
อยู่ข้างนอกนี่
อ้าวโถเอ้ย โอ้ตัวพี่เอกตัวเล็กอ่ะ
นี่ ก็เปลี่ยนเป็นตัวใหญ่หิวแล้วใช่ไหม
หิว
มาเดี๋ยวทำบาร์บีคิวให้กิน เอาอันนี้ก็แล้วกันหลายๆอย่างเลยนะ
มาแล้ว
เอาจุดเตาก่อน ตึบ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 
เดี๋ยวนอนลอยนะเนี่ย
นอนรอเลยนอนรอเลยเดี๋ยวทำให้กินเดี๋ยวมันจะต้องออกมาอร่อยแน่นอนเลยพี่เอก
แต่ได้กินไหมน่ะ
ได้กินเนี่ยได้กินแน่นอนเลยอ่ะ
แล้วไฟมันเยอะไปไหมน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เอกเฮ้ยพี่เอก
อ้าว
ช่วยด้วย
เป็นไรอ่ะ
ไฟไหม้
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
ไฟไหม้
โธ่
อันนี้มันเป็นจริงเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ไงตัวพี่ฝนเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยว หาที่ดับเพลิงไม่เจอ หาที่ดับเพลิงไม่เจอ
แล้ว นี่มันกี่สิ่งแล้วเนี่ยที่เรามหัศจรรย์ใน Brookhaven เนี่ย
โอ้พี่เอกหาที่ดับเพลิงไม่เจอ
นะ เรียบร้อยแล้วเห็นไหม
เอานี่แล้วกันนะ เอานี่มาเดี๋ยวช่วยดับไฟ
อะไรเหรอ อย่า อย่า
ตี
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 นี่มันมีสิ่งมหัศจรรย์อันสุดท้ายแล้วนี่พี่เอกเร็วมานี่เร็ว
อันไหนอีกอะ
นี่อันนี้เดี๋ยวทำอะไรให้ดูนี่ตลกตลกมากเลยน่ารักมาก มาเร็วมาเร็ว มาเร็วนั่ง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 
นั่งเนี่ยเหรอ
เอานั่งไหนก็ได้นั่งดินั่งให้มันนอนด้วยดิ
แล้ว นั่งให้นอนเลย
อีกฝั่งนึงดิอีกฝั่งนึง นี่เราจะมีท่าเดินแบบใหม่
มันไม่ยอมนอนอ่ะ
ท่าเดินแบบใหม่ได้ยัง
ไม่นอน
กด E ดิกด E ดิ
นั่งแล้วอี
กด E ไปนู่นก็ได้ไปตู้เกมก็ได้ไป
ไปทำอะไรที่ตู้เกมอ่ะ
เอาไปตู้เกมไปเล่นเกมก่อนไป กดเล่นเกมเลยกดเล่นเกมยัง
กดเล่นไม่ได้เครื่องเสียเหรอ
ฮะอ๋อกดได้ดิลืมไปพี่เอกลืมเป็น roommate
เอ้าโธ่
เอา roommate
ปะโถ
เอาเรียบร้อยแล้ว กด E เลยกด E นอนนอน
นอนนอนนอน
นอนนะแล้วสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นอีกแล้ว
อะไรกัน
ทุกคนเรียบร้อย
ทำอะไรเนี่ย
มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์เห็นไหม
แล้วเราจะเดินดุกดิกอย่างนี้อีกนานวะเนี่ย
อันนี้ครบยังอะ7 อย่างครบยัง
น่าจะครบแล้วละมั้ง
มีอะไรมั่งนะมี BRB แทน FK ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ปิดบ้านไปได้ท่าเดินใช่ไหม
อ่า
แล้วก็มีที่ซ่อนลับ
อ่า
อย่างที่3แล้วก็อะไรนะที่เราลงไปซ่อนในบ้านอย่างที่4ใช่ป่ะ
ไฟไหม้น้ำร้อนลวก
แล้วก็ที่ซ่อนลับไอ้ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะตรงไหนอ่ะ
ตรงไปรษณีย์อ่ะ
ตรงไปรษณีย์5แล้วก็น้ำร้อนลวกอย่างที่ 6 อย่างที่7 ก็กระโดดขึ้นไปบนม้านะมี
ไฟไหม้น้ำร้อนลวกไง
AFK แบบใหม่เห็นเปล่า
อ่า
ครบแล้ว7อย่าง
แล้ว เราจะทำอะไรต่อเนี่ย
ฮะแล้วไปโชว์เพื่อน เรียบร้อย
กว่าจะวิ่งไปถึง
อร่อยแน่แม่นอนกินยังได้เลยเห็นเปล่า
โห
นอนกินได้เลย
แล้วเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ไม่รู้
โหอีกไกลเลยพี่ฝน วิ่งมาดิ
นี่ไงกำลังวิ่งไปเนี่ยนอนกินติมอยู่เห็นเปล่า ทางไหนเนี่ยหาไม่เจอ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเพื่อนเต็มเลย
โอ้ทำไมพี่เอกเร็วจังเลยอ่ะ
พี่เอกวิ่งไง
อ๋อพี่เอกวิ่งเหรอพี่ฝนก็วิ่งไปเหมือนกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วถึงแล้ว
ปื้อเนี่ยมาโชว์เพื่อนมาโชว์เพื่อนเนี่ยสิ่งมหัศจรรย์ใน Brookhaven ที่เราสามารถทำได้
อันนี้ใครเนี่ยน้ำป่ะเนี่ยใช่ป่ะ
น่าจะเป็นน้ำทุกคน
อิว
มาโชว์เพื่อนก่อนอย่าโดดนะ
ทำไมอ่ะ
ห้ามโดดโดดแล้วหลุด
เกือบโดดแล้ว
มาแล้วมอนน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 น หมอนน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 อน
เพื่อนเครียด
หมอนนอนนอนนอนหมอนกินติมได้ทุกคน เรียบร้อย
มาแล้ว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 
เพื่อนยัง AFK อยู่เลย BRB ดิทุกคน
โอ้
BRB
เอาเพื่อนใช้วูบหมุนน่ะ เพื่อน
BRB ทุกคน
เพื่อนนี่เขาหมุนกันอยู่
หมุนเนาะเอาได้เลยเดี๋ยวเราหมุนมั่ง W O L F ปึ๊บนี่เรากินไปด้วยนอนหมุนไปด้วยนี่ทุกคนเท่
อ้าวพี่เอกเป็นภาษาไทย
เรียบร้อย
อ่าหมุนแล้ว
นี่ เรานอนหมุนเลย เรานอนหมุนเราไม่ยืนหมุนเรานอนหมุน
เป็นลูกข่างไง
เรียบร้อยวันนี้ทุกคนอย่าลืมไปทำตามกันนะจ๊ะ